สวัสดีครับ ผมวิรภาพอาจารย์คณะโภชนาการสถาบันเทคนิคการแพทย์ไทย ด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ในด้านโภชนาการ สุขภาพกระดูกและข้อ ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์นมธัญพืชบำรุงและกระดูกและข้อ Ovisure Gold ผมยืนยัน Ovisure Gold เป็นผู้นำด้านโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมในประเทศไทยด้วยสูตรโภชนาการโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยถั่วคุณภาพสูงนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยรักษาปัญหาอาการปวดกระดูกข้อต่อฟื้นฟูกระดูกและข้อและข้ออย่างครบวงจร ในขณะที่เสริมสารอาหารที่เป็นเพื่อช่วยกระดูกแข็งแรงยืดหยุ่น Ovisure Gold เป็นผลิตภัณฑ์แรกในประเทศไทยที่ได้รับผลทดลองอย่างเข้มงวดตามมาตรฐาน เอฟ ดี เอ จากสหรัฐอเมริกาอย่างครบถ้วน ตามหลักเกณฑ์โภชนาการชั้นนำของผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพสำหรับชุมชน
สาเหตุที่ Ovisure Gold สร้างความก้าวหน้าในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในท้องตลาดที่นำใช้สารออกฤทธิ์สำหรับโรคข้อเข่าเสื่อม ซึ่งก็คือ Universitin นี่ก็คือสารออกฤทธิ์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก ได้รับการจดสิทธิบัตรและได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยตามมาตรฐานแกรสสหรัฐอเมริกาด้วยส่วนผสมที่มีสารออกฤทธิ์ Universitin ทำให้ Ovisure Gold มีความสามารถในการบรรเทาอาการเจ็บปวด ช่วยพยุงข้อเข่าอักเสบได้ดีและลดอาการปวดของกระดูกและข้อ หลังจากใช้เพียง สาม วัน โดยเฉพาะ สาม สูตรสารออกฤทธิ์ก็คือ Universitin เอ็ม เอส เอ็น Argomin F จะช่วยให้การทำงานของร่างกายเคลื่อนไหวดีขึ้น ฟื้นฟูกระดูกและข้ออย่างรวดเร็ว ป้องกันกระดูกเสื่อม กระดูกพรุน และป้องกันกระดูกและข้อให้แข็งแรง ไม่เพียงมีจุดเด่นในการรักษาอาการปวดข้อเข่าได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น Ovisure Gold ยังเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงกระดูกและข้อหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่มีคุณสมบัติในการเสริมสร้างสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพหลังจากใช้เพียงหนึ่งเดือน ด้วยรายการส่วนผสมอย่างชั้นเยี่ยมจาก สิบเอ็ด ชนิด ถั่วคุณภาพนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เช่น แอลมอนด์ วอลนัท มะม่วงหิมพานต์ เป็นต้น Ovisure Gold ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วมีสารอาหารที่จำเป็นมากมายสำหรับการปรับปรุงความต้านทาน การปรับปรุงระบบย่อยอาหาร สุขภาพที่ดีต่อหัวใจ สมอง นอกนี้ Ovisure Gold ยังมีแร่ธาตุ ยี่สิบเอ็ด ชนิด โอเมก้า สาม หกเก้า ด้วยการใช้งานที่โดดเด่นจากส่วนผสมคุณภาพสูง ผมและผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่าน การันตีว่า Ovisure Gold เป็นนมธัญพืชอันดับหนึ่งสำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกในประเทศไทย ที่มีความสามารถในการเสริมสร้างสุขภาพกระดูกควบคุมในขณะเดียวกัน เวลาช่วยให้กระดูกและข้อแข็งแรงอ่อนนุ่ม ป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ด้วยส่วนผสมจากถั่วอ่อนโยน Ovisure Gold จึงเหมาะสำหรับคนทานมังสวิรัติ โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ความดัน ด้วยการใช้งานที่โดดเด่นจากส่วนผสมคุณภาพสูง ผมและผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่าน การันตีว่า Ovisure Gold เป็นนมธัญพืชอันดับหนึ่ง เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมในประเทศไทย ที่สามารถดูแลรักษาคุณภาพอย่างควบคุมในขณะเดียวกัน ยังช่วยให้กระดูกและข้อแข็งแรงและยืดหยุ่น พร้อมทั้งป้องกันโรคกระดูกและข้ออย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ส่วนผสมธัญพืชที่อ่อนโยน Ovisure Gold จึงเหมาะสำหรับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ทานมังสวิรัติและผู้ที่เป็นโรคหัวใจเบาหวาน ผมยืนยันว่าถ้าทาน Ovisure Gold เป็นประจำวันละสองแก้วก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนภายใน เจ็ด วัน อาการชามือชาเท้า อาการปวดตรงข้อก็จะค่อยๆหายไป ถ้าทานครบ สามสิบ วันก็จะคล่องตัวได้เร็วขึ้น สะดวกสบาย ไม่มีอาการเจ็บปวดอีกต่อไป ผมขอย้ำอีกครั้งว่า Ovisure Gold นมธัญพืชบำรุงกระดูกและข้อ เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำใช้ส่วนผสม คัดสรรจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Ovisure Gold วันนี้เพื่อฟื้นฟูระบบกระดูกและข้อให้แข็งแรงยืดหยุ่นดี นำไปสู่ชีวิตที่มีความสุข สุขภาพที่ดีขึ้น สวัสดีครับ